สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะมา คลายความสงสัยนะครับ เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ทั่วไปนะครับที่ใช้งานกันอยู่ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ มอไซค์นะครับ ก็จะต้องมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็มีหลายแบบนะครับก็จะมีแบตน้ำนะครับ แบตกึ่งน้ำนะครับ แล้วก็แบตแห้งนะครับ แล้วก็จะมีในรูปแบบของแบตเจลนะครับแบตเจลนี่ก็จะเป็น ลักษณะ ข้างในก็จะเป็นแผง ก็เรียกแผงอะไรแผงเจลครับเหมือนแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับสมัยเก่าโนเกียนะครับ พวกตระกูลโนเกียซัมซุงสมัยเก่าๆนะครับถ้าเพื่อนๆทันก็จะรู้จักนะครับ แบตเตอรี่น้ำนะครับทั่วไปก็คือเราสามารถเติม น้ำกรดหรือน้ำกลั่นได้นะครับจะมีฝาปิดฝาปิดฝาเปิดนะครับให้เราเติมน้ำ ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยที่หลายคนสงสัยนะครับผม เห็นหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับเป็นแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ทั้งสามตัวสามรุ่นนะครับ ร้อยละเก้าสิบนะครับร้อยละเก้าสิบเชื่อว่าทุกคนต้องตอบว่าแบตแห้งนะครับ แบตแห้ง จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบตแห้งนะครับตัวนี้ ไม่ใช่แบตแห้งนะครับเป็นแบต กึ่งแห้งครับ คำว่ากึ่งแห้งก็คือ อ่าตัวนี้มันจะมี น้ำกลั่นนะครับน้ำกรดแล้วก็น้ำกลั่นนะครับอยู่อยู่ด้านในนะครับ เนี่ยซึ่งเรามองไม่เห็นตัวนี้ไม่สามารถเปิดฝาเติมได้นะครับ หรือ เปิดได้นะครับแต่ว่าคือเขาจะทำการซีลมาอย่างดีนะครับเพื่อที่ไม่ให้เราเปิดฝานะครับมันจะเป็นอันตรายกับตัวเรานะครับ อ่ามาดูครับ นี่แบตเตอรี่ที่คนเรียกว่าแบตแห้งนะครับนี่ มันจะมีฝาเปิดนะครับนี่ฝาเปิดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ ทุกทุกตัวนะครับจะมีฝาเปิดหมดเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เป็นฝาเปิดเราสามารถเปิดออกมานะครับแล้วก็ เอามาทำสาวหรือว่า เอามาฟื้นฟูได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูนะครับ นี่ แบตแห้งที่หลายๆคน เข้าใจนะครับมันไม่ใช่แบตแห้งนะครับมันเป็นแบตกึ่งนะครับนี่แกะออกมาเลยครับนี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับ <coughs> แกะออกมาได้เลย นี่ แค่นี้นะครับ ด้านในก็เป็นฝาปิดนะครับนี่เนี่ยช่องเติมน้ำนะครับนี่ช่องเติมน้ำของเขานะครับ นี่ เห็นไหมครับ หรือแกะออกให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ไม่มีน้ำแล้วนะครับ แห้งครับ แบตเตอรี่พวกนี้นะครับ คือเขาจะ fix การใช้งานมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตรถยนต์หรือแบต มอเตอร์ไซค์นะครับ หรือแบตทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นแบตกึ่งแบบนี้นะครับ เขาจะเติมน้ำมานะครับ เติมน้ำมาให้เต็มนะครับ แล้วก็ใช้งานไปในน้ำมันก็จะระเหยออกครับ จนหมดนะครับ เมื่อน้ำหมดนะครับ ก็คือแบตเตอรี่มันจะทำการชาร์จไม่เข้าแล้วครับ อันนี้ก็คือ เสื่อมสภาพนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ถ้าเราจะไปฟื้นฟูก็สามารถทำได้นะครับเนี่ยมีช่องเติมน้ำนะครับ ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวแกะให้ ตัวนี้จะแกะยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นแบตของ อุตสาหกรรมนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ ซีลมาดีหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าไม่แกะแล้วกัน ตัวนี้แกะได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ อันนี้ผม จะ แนะนำนะครับ การใช้งานระยะยาวนะครับ แบตเตอรี่นะครับที่เป็นแบตเตอรี่แบบเติมน้ำนะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ ที่ผมเคยใช้มา แบตเตอรี่แบบเติมน้ำนะครับ จะสามารถใช้งานได้ นานกว่าแบตเตอรี่แบบกึ่ง แบบนี้นะครับ แบบกึ่งแห้งแบบนี้นะครับ กึ่งแห้งกึ่งน้ำแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราสามารถเติมน้ำให้เต็มได้ตลอดเวลานะครับ แต่ ข้อเสียของมันก็คือถ้าน้ำแห้งนะครับ หรือว่าต่ำกว่า ปริมาณนะครับที่เขากำหนดครับ แผ่นธาตุมันก็จะเสียหายนะครับ แล้วก็แบตมันก็จะเสื่อมสภาพลงนะครับ ต้องคอยดูแลแล้วก็คอยเติมน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ ให้เต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนตัวนี้ก็เราก็ไม่ต้องคอยเติมน้ำนะครับ เพราะว่าเขาเติมมาให้เต็มแล้วนะครับ เราก็ใช้งานได้ จนกว่าจะครบอายุการใช้งานนะครับ แต่ว่าการใช้งานก็จะ สั้นกว่าเป็นแบบน้ำนะครับ อันนี้ก็คือหมดแล้วหมดเลยครับ พูดง่ายๆครับ นี่ก็ทำเสาได้ครับก็ ทำเสาฟื้นฟูได้ ใช้ได้อีก แต่ว่าการใช้งานก็แล้วแต่ รุ่นนะครับ <coughs> มาพูดถึงแบตเตอรี่แบบแห้งนะครับ แบตเตอรี่แบบแห้งนะครับ มันก็จะมีอยู่ หลักๆก็จะเป็น แบบ แบตเตอรี่แบบฟอสเฟตนะครับ แล้วก็ ไอออนนะครับ หรือทุกคนเรียกว่าแบตลิเธียม ลิเธียมนะครับ ลิเธียม ลิเธียม แบบนี้นะครับ แบบนี้ จะมีอยู่สองแบบนะครับ เป็นแบบลิเธียมแล้วก็แบบไอออนนะครับ ลิเธียมฟอสเฟต รูปร่างหน้าตาก็จะมีหลายแบบหลายรุ่นหลายขนาดหลายยี่ห้อนะครับ อันนี้คือแบตแห้งนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับแรงดันมันจะอยู่ที่ สามโวลต์นะครับ ประมาณ เราก็ต้องเอามาอนุกรมนะครับ ถ้าเราจะทำเป็นแบตแห้งหนึ่งลูกนะครับ สมมุติว่าเราทำแบตสิบสองโวลต์นะครับ เราก็เอามาอนุกรม สามถึงสี่ ลูกนะครับ สามถึงสี่ ลูก แล้วก็จะมีตัว บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส ก็คือตัว balance ไฟ ตัวนี้ มันต้องใช้อุปกรณ์เยอะหน่อยนะครับ เป็น บี เอ็ม เอส balance ไฟนะครับ ในการชาร์จนะครับ แบ่งชาร์จ แล้วก็ เป็นการอนุกรม แบตเป็นในตัวนะครับ ตัวนี้เป็นแบต ที่เขาเรียกว่าแบตแห้งนะครับ แบตแห้ง แบตแห้งจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะแตกต่างจากถ่านทั่วไปนะครับ ตัวนี้มัน สามารถชาร์จไฟได้นะครับ ชาร์จไฟได้แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ก็คล้ายๆกับถ่านนั่นแหละครับ พูดง่ายๆ แต่ว่าการใช้งานมันจะ คนละแบบคนละอย่างนะครับ ถ่านก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถชาร์จไฟได้ครับ แบบนี้ สามจุดสอง โวลต์นะครับ ก็อนุกรม สี่ ลูกครับ สี่ ลูกก็จะได้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสองจุดหก สิบสองจุดแปด แล้วแต่นะครับ จบไปนะครับเรื่องแบตนะครับ ที่ทุกคนสงสัยนะครับ แบตแห้ง แบตน้ำ แบต กึ่งแห้ง กึ่งน้ำ แบตลิเธียมไอออน ก็ประมาณนี้นะครับ หายสงสัยนะครับ อันนี้ไม่ใช่แบตแห้งนะครับ นี่จำไว้เลยนะครับ ถ้าลักษณะนี้ไม่ใช่แบตแห้งแน่นอนนะครับ ข้างในมีน้ำนะครับ ก็ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีอะไรมา เล่าให้ฟังนะครับ ก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่มารับชม เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ